โหเจ๋งอ่ะ อยากได้อ่ะ เฮ้ยให้ยายซื้อให้ดีกว่า
ดูอะไรอ่ะเซน
ผมอยากได้อันเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะเซน
เนี่ยครับมันเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวยายซื้อให้นะ
ขอบคุณครับยาย เย้
อุ๊ย6 โมงแล้วเหรอเนี่ย เผลอแป๊บเดียวเอง
พี่ครับผมอยากกินพิซซ่า
หืมพิซซ่าเหรอ
ใช่ครับผมอยากกินมากเลย
อืมแต่ช่วงนี้มันยังไม่ลดราคาเลยนะเซน
โหพี่ผมอยากกินอ่ะโอ้
เออ อ่ะก็ได้ก็ได้
เย้ ยายครับผมอยากได้อันนี้อ่ะ นี่
อ้าวแล้วแม่เหล็กที่ซื้อให้ไปน่ะ
โหยายก็นั้นมันคนละอันกันเลยอ่ะ
แต่อันนั้นน่ะเพิ่งซื้อไปเองนะเซน
โหยายผมอยากได้ยายผมอยากได้อ่ะ
โอ้เซนหยุดงอแงก่อนหยุดงอแงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวว่ายายซื้อให้ผมเหรอครับ
เออโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
เย้ วู้ ได้แล้ว ยายขอสีนะครับนี่เอาสีเขียวก็สั่งเลยนะครับ
เออตามใจนะ
เย้
เป็นไรหรือเปล่าคะยาย
จิ๊บยายว่าเดี๋ยวนี้เซนมันเอาแต่ใจขึ้นทุกวันแล้วนะ
นั่นสิคะงอแงหนักขึ้นด้วย
โอ้ยขัดใจไม่ได้เลยอ่ะ
หนูว่า เราต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างค่ะยาย
อืมดีเหมือนกันแต่เราต้องทำยังไงล่ะจิ๊บ
อืม อืม หนูว่าขั้นแรกเลยอะต้องทำให้เซนรู้ก่อนว่าเราไม่มีเงินไปซื้อของให้เซนแล้ว
แล้วทำยังไงให้เซนมันเชื่อล่ะ
เราต้องทำแบบนี้ค่ะ
ยาย
อ้าวเซนกลับมาแล้วเหรอ
ยายครับของเล่นมาส่งยังครับ
ยังเลยเซนยายยังไม่ได้สั่งซื้อเลยอ่ะ
เอ้าไหนว่ายายซื้อผมตั้งแต่วันนั้นน่ะ
พอดีช่วงนี้อ่ะยายยังไม่มีตังค์เลยเซน
โหก็ยายรับปากเอายายซื้อให้ผมอ่ะโอ้มาคุยแล้ว
เซน จะเล่นคอมอย่างเดียวเลยเหรอ การบ้านน่ะทำไม่ยัง เซน ยายพูดอ่ะได้ยินไหม ไปทำการบ้านก่อนแล้วค่อยมาเล่น เซน ยายถามอ่ะได้ยินไหม แล้วทำไมไม่ตอบ เซน ได้ไม่ตอบใช่ไหม เดี๋ยวรู้เลย จิ๊บขึ้นไปสับคัดเอาไป
อ้าว ไฟดับแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟมันก็กลับมาเองแหละ เล่นต่อดีกว่า โอ้ยมันร้อนจังเลยเนี่ย โอ้ยร้อน พี่จิ๊บ ผมร้อนอ่ะทำไมไฟดับนานขนาดนี้
นั่นดิ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ใช้แบตก่อน มาแล้วทีเนี่ย เอ้า ลืมไป ไฟดับที่น่ะ
ร้อน ไฟจะมาเนี่ย
ยายทำไมไฟดับนานจังครับ
เซน ยายไม่ได้จ่ายค่าไฟอ่ะเขาเลยตัด
อ้าว แล้วทำไมยายไม่ไปจ่ายครับ
ก็ยายยังไม่มีตังค์ไปจ่ายนะเซน
ต้องทำไงดีอะครับยาย
อดทนหน่อยนะเซน เดี๋ยวยายจะหาตังค์ไปจ่ายค่าไฟก่อน
ไม่เอาอะผมอยากเล่นเกมตอนนี้อะ
รอก่อนนะเซน วันนี้ยายหาไม่ทันจริงๆ
โหผมไม่ทำกันบ้านเลยอะไฟดับขนาดนี้ทำได้ไงเนี่ย
วันนี้เราคงต้องจุดเทียนไปก่อนแล้วล่ะเซน
โหจุดเทียนแล้วมองเลยไม่ค่อยเห็นอะ
ถ้าเซนน่ะทำตั้งแต่กลับมาบ้านน่ะก็เสร็จแล้ว
ก็ผมไม่รู้เนี่ยว่าจะโดนตัดไฟอะ
เซน ยายขอโทษนะ เดี๋ยวยายจะรีบหาเงินมาจ่ายค่าไฟให้ จิ๊บไม่รู้วิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่า
ต้องรอดูค่ะยาย แต่ตอนเนี้ยเราจะไหวกันเหรอคะยาย
ก็ต้องทนเอาหน่อยอะ เดี๋ยวยายเดินไปดูเซนก่อนนะ เซน พอมองเห็นไหมล่ะ เซน ยายพูดด้วยไม่ได้ยินเหรอ
ดูเหมือนวิธีนี้จะไม่ได้ผลเลยค่ะยาย
นั่นสิเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องเปิดไฟกันก่อนนะคะ หนูร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ
ยายว่าเราต้องมีแผนสอง
แผนสองยังไงอะคะ
รอบแรกอะมันเบาไป คราวนี้ต้องเอาใหญ่กว่าเดิม
หูเล่นใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ละ นัดแกไปทวงหนี้ให้ฉันหน่อยที่บ้านโน้นอะ
อ๋อได้ได้ครับ
ตกลงตามนี้นะนัดเล่นให้ใหญ่ๆล่ะ
ได้ครับได้ครับ มีคนอยู่ไหม เปิดประตูบ้านให้หน่อยเร็ว มีคนอยู่เปล่า
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวหลานฉันมาก็ทำตามแผนเลยนะ
ไหนบอกจะคืนไง
อย่าทำฉันเลยฉันยังต้องดูแลหลานอีก
ไม่มีเงินคืนมันก็ต้องโดนสั่งสอนนี้แหละ
เฮ้ย ทำไรอะ
เฮ้ย อย่ามายุ่ง วันนี้แค่มาเตือนนะ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีจ่ายอีกอะเจอกันแน่
ยาย
ยายไหวไหมครับ เมื่อกี้ใครเหรอครับ
พอดียายยืมเงินเขามาจ่ายค่าไฟน่ะ
ทำไมยายไม่บอกหนู เดี๋ยวหนูจะรีบหาเงินมาช่วยยายเองนะคะ เป็นไรอะเซน
เอิม พอดีเพื่อนผมอะซื้อของเล่นใหม่อะครับ แล้วผมอยากได้อะ อ้าวแล้วไม่เข้าบ้านเหรอครับ
เซนเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
โอเคครับพี่กิฟต์
ยายคะ นี่เราก็ทำกันมาหลายวิธีแล้ว ทำไมเซนยังคิดไม่ได้อีกเนี่ย
ฉันว่านะใช้วิธีนี้ละกัน
วิธีอะไรเหรอคะ ได้แล้วค่ะ acting ชนะเลิศ
อ้าวพี่กิฟต์ยายเป็นไรอะ
ยายไม่สบายไข้สูงมากเลยอ่ะ โห อุ๊ย ยายไปหาหมอเถอะค่ะ ไข้สูงขนาดนี้อันตรายมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจิ๊บ ยายอยากจะเก็บตังค์ไว้ เผื่อเซมันอยากซื้ออะไรนะ
แต่ยายจะไม่ไหวเอานะคะ ถ้ายายเป็นอะไรไป พวกหนูจะทำยังไง
ยายผมขอโทษผมไม่เอาของเล่นแล้วยายไปหาหมอเถอะครับ
ไม่เป็นไร ขอบใจนะเซน ที่เป็นห่วงยายน่ะ
งั้นพี่พายายไปหาหมอก่อนนะเซน เซนก็ตั้งใจอ่านหนังสืออยู่บ้านก่อนนะ
จิ๊บสำเร็จสุดท้ายเราก็ดัดนิสัยเซนได้
ใช่ค่ะยาย เดี๋ยวไม่งั้นโตไปเนี่ยจะเสียนิสัยแย่เลย
ไปจิ๊บ